สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ฟาร์มแพะปกาสัยนะครับอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ เดี๋ยวเรามาดูระบบสมาร์ทฟาร์มของที่นี่กัน ที่นี่ก็จะใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตู้ควบคุมจะเป็นชุด อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ใช้ในการเลี้ยงแปลงไฟเก็บไฟนะครับ แล้วก็เป็นชุดกล่องเก็บข้อมูลภาพกล้องวงจรปิดนะครับ จะเก็บไว้ที่ตู้นี้ ส่วนตู้สุดท้ายจะเป็นตู้ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงกัน ที่ฟาร์มจะใช้เป็นแผงขนาด 1,200 วัตต์นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นที่เราเห็นอยู่จะเป็น
สวัสดีครับ
ชุดควบคุมนะครับของภายในโรงเรือนนะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายคลิปหน่อยครับ
ก็จะมี 2 ตู้เป็นตู้ปุ๋ยกับตู้ควบคุม
อัดอย่างเดียวนะช่วงหลังไม่พูดแล้ว
น้ำนะครับ ตู้นี้จะเป็นตู้ผสมปุ๋ยนะครับ
หมดเสียงแล้ว
ผสมระหว่างปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะครับ แล้วก็จะมีจอแสดงผล ด้านหน้าจะเป็นถังน้ำถังใส่น้ำนะครับ ไว้ผสมปุ๋ย
เดินกลับ
ขนาด 200 ลิตร ถังด้านข้างจะเป็นถังปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ ขนาด 20 ลิตร ดูดขึ้นมาแล้วก็เราตั้งค่าที่ หน้าทัชสกรีนด้านหน้านะครับ ความเข้มข้นของปุ๋ยก็อยู่ที่ผักที่เราปลูกนะครับ ส่วนด้านในถังก็จะมีตัววัดค่า EC นะครับ ความเข้มข้นปุ๋ย นะครับ จะอยู่ด้านในแล้วก็มีปั๊มคนปุ๋ยให้เข้ากันนะครับ ปุ๋ยที่ใช้จะเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ส่วนตู้ฝั่งนี้จะเป็นตู้ควบคุมน้ำแล้วก็ปุ๋ยนะครับ จะมีสวิตช์น้ำสีเขียวปุ๋ยสีเหลืองนะครับ การใช้งานก็คือเราสามารถกดได้เลยจะเป็นโรงเรือน 1 หรือโรงเรือน 2 นะครับ เราเขียนไว้ให้แล้ว ส่วนปุ่มสีเหลืองจะเป็นไฟโรงเรือน 1 ไฟโรงเรือน 2 นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นปั๊ม ที่ใช้ในการดูดน้ำไปใน โรงเรือน 1 โรงเรือน 2 นะครับ และเป็นชุดโซลูนอยด์นะครับ ในการควบคุม น้ำแล้วก็ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในโรงเรือน 1 กันเลยนะครับ โรงเรือน 1 จะปลูกเป็น ผักสวนครัวนะครับ ใช้ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ เป็นหัวสปริงเกอร์เลย ส่วนใหญ่จะใช้กับผักสวนครัวทั่วไปนะครับ ด้านบนก็จะเป็นชุดเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับ ด้านล่างจะเป็น เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นในดินนะครับ ด้านบนจะมีกล้องวงจรปิดและไฟส่องสว่างนะครับ ทั้งหน้าและก็หลังเลย เราสามารถดูการเจริญเติบโตได้ผ่านกล้องวงจรปิดของเราได้เลยนะครับ อีกโรงเรือนหนึ่งจะเป็นระบบ หัวน้ำหยดนะครับ หัวน้ำหยดในโรงเรือนที่ 2 จะใช้ปลูกเมลอนนะครับ เป็นเมลอนจำนวน 50 ต้นนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เหมือนกันเลย วัดอุณหภูมิความชื้น ความเข้มแสงนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่าง นะครับ แล้วก็กล้องวงจรปิด ทั้งหน้าและก็หลัง แล้วก็ไฟส่องสว่างเหมือนกับโรงเรือนแรกนะครับ นี่เลย ต่อไปเรามาดูการใช้งาน สั่งผ่านแอปกันนะครับ แอปจะชื่อว่า FarmBot นะครับ เป็นรูปเกษตรกร 3 คนนะครับ คลิกเข้าไปดูเลย โอเค พอเราคลิกมานะครับ มันจะเจอฟาร์มของเรานะครับ แต่ในส่วนของหน้านี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นฟาร์มของW Smart Farming นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาหน้านี้นะครับ มันจะแสดงฟาร์มของ เราว่ามีอยู่กี่ฟาร์มมีอยู่กี่โรงเรือนนะครับ จะมีโรงเรือน1นะครับ ปลูกเมลอนกับมะเขือเทศ โรงเรือน2นะครับ จะเป็นการปลูกผักสวนครัวนะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูที่โรงเรือน1นะครับ ที่เป็นการปลูกเมลอนนะครับ เข้ามาเริ่มต้นรายละเอียดก็จะโชว์อุณหภูมิด้านบนนะครับ ความชื้น ความเข้มแสงนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้ง location นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการศูนย์ควบคุมนะครับ เราสามารถควบคุมเปิดปิดไฟนะครับได้เลย เปิดปิด เห็นไหมครับ ถ้าเรากดเปิดก็จะเป็นไฟจะแสดงเป็นสีเหลืองนะครับ กดปิดแล้วก็กดทัชสกรีนได้เหมือนกันนะครับ โอเค มันก็จะดับไปนะครับ ในส่วนของ เมนูถัดมาจะเป็นการ ให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ เหมือนเราสามารถกด manual ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดที่หน้ากล่องควบคุมนะครับ เหมือนเรากดลดปุ๋ยแล้วก็กดปุ๋ยได้เลย กดยืนยัน เห็นว่าจะโชว์เป็นสีเขียวคือตอนนี้มันก็ให้ปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ ปิดก็กดที่เดิมนะครับ รดน้ำเหมือนกันครับ กดที่รดน้ำแล้วก็กดยืนยัน ทีนี้มันก็จะทำงานนะครับ ในส่วนเมนูถัดมาก็จะเป็นการให้ปุ๋ย การตั้งเวลาให้ปุ๋ยอัตโนมัตินะครับ เหมือนในตอนนี้ที่เราเห็นอยู่จะเป็นการตั้งให้ปุ๋ย เวลา 8 โมงเช้า 5 นาที ลดเป็นเวลา 3 นาทีนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเวลา 16 นาฬิกา 5 นาทีนะครับ ลดเป็นเวลา 3 นาทีเหมือนกัน ในส่วนนี้เราสามารถเพิ่มเวลาได้นะครับ โดยการกดที่แถบเมนูของปุ๋ย แล้วก็เขียนมีคำว่าเพิ่มนะครับ อยู่มุมขวา เรากดเข้าไปเลย ทีเนี้ยเราก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ เวลาก็จะแสดง ตอนนี้จะแสดงเวลาเป็น ปัจจุบันนะครับ 14:14 เราคลิกเข้าไปได้เลยครับที่นาฬิกา ทีนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะตั้ง เวลาลดปุ๋ยเพิ่มเป็นช่วงไหนนะครับ เราเลือกเวลาได้เลยครับ พอเลือกเวลาเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปกำหนดระยะเวลาในการให้ปุ๋ยนะครับ สมมุติลดสัก 5 นาทีเราก็เลือกทีนี้ด้านล่างก็จะเห็นเป็นวันใช่ไหมครับ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ เราก็ตั้งเลยครับว่าเราจะให้ ลดปุ๋ย วันไหนบ้างนะครับ วันไหนที่ไม่อยากให้ลดนะครับ เหมือนจะให้ปุ๋ยวันเว้นวันใช่ไหมครับ เราก็ ติ๊กปิดวันอังคาร ปิดวันพฤหัส ปิดวันเสาร์ นี่ครับ มันก็จะทำงานเฉพาะวันที่เราติ๊กเป็นสีเขียวนะครับ เราก็แค่กดเพิ่มเข้าไป นะครับ การรดน้ำเหมือนกันเลยครับ ในส่วนในหน้าต่างนี้จะให้เหมือน รดน้ำทุกชั่วโมงเลยนะครับ รดตั้งแต่ 6 โมงเช้า 1 นาที 7 โมงเช้า 1 นาทีนะครับ จนถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับ การเพิ่มเวลาก็เหมือนกันนะครับ เราเพิ่มกดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มนะครับ ของรถแถวรดน้ำ เราก็ไปตั้งเวลาได้เหมือนกันครับ ว่าจะให้รดน้ำเวลาไหน แล้วก็ใส่ระยะเวลาไปว่าจะรดน้ำกี่นาทีนะฮะ แล้วก็ติ๊กวันเวลาที่จะให้รดนะครับ แล้วก็กดยืนยัน มันก็จะมาเพิ่มในแถบเมนูด้านล่างนะครับ ในส่วนของหน้านี้ก็ น่าจะจบแค่นี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเมนูปลูกพืชนะครับ มันจะโชว์ว่าเราปลูกพืชชนิดไหนจำนวนกี่ต้นนะครับ ในส่วนนี้สมมุติอนาคตเรามีการเพิ่มพืชใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็ไปกดบวกมุมบนขวานะครับ เป็นรูปบวกนะครับ กดปุ๊บ เราก็มาใส่ชื่อ ใส่สายพันธุ์ เราก็ใส่ชื่อไป สมมติผักอะไรสักอย่างใส่ไปก่อนนะครับ สายพันธุ์ เราก็ใส่รายละเอียดว่าซื้อมาจากไหนอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ จำนวนกี่ต้นนะครับ วันเริ่มปลูกวันไหน เราสามารถเลือกเข้าไปได้นะครับ ติ๊กวันที่ได้ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวกี่วันนะครับ 60 วัน 30 วัน เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราก็กดเพิ่มเข้าไป มันก็จะมาแอดในหน้านี้เพิ่มให้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูแอปอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ทางเกษตรกรได้ไปนะครับ เป็นแอป กล้องวงจรปิดนะครับ DMSS นะครับ สีฟ้าครับ คลิกเข้ามาได้เลย นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาเราก็จะเจอกับชื่อสวนของเรานะครับ ทางทีมได้เซตไว้ให้แล้วนะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ รอดึงภาพสักครู่นะครับ เราก็จะเห็นกับ ภาพภายในโรงเรือนของเรานะครับ ที่เราเห็นจะเป็นวิดีโอสดนะครับ ในแต่ละโรงเรือนเราจะติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ โรงเรือนละ2ตัวนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เราสามารถ คลิกเข้าไปดูการเจริญเติบโตนะครับ ของ พืชของเมลอนหรือว่าผักสวนครัวของเราได้นะครับ เรากดสไลด์ ปัดขวาหรือปัดซ้ายนะครับ เพื่อเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ หลักๆเลยของแอปพลิเคชันก็คือเราเอาไว้ติดตามการเจริญเติบโตนะครับ หรือว่า ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในกรณีที่เราไม่อยู่ บ้านหลายๆวัน เราก็สามารถกดเข้ามาดูได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ